Field, field.
ครับ ใบความรู้ ครับหน่วยที่สามนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับคำสั่งที่ใช้ในการแก้ไขปรับปรุงแบบนะครับนะในหน่วยนี้เราก็เรียนเกี่ยวกับ การเลือกส่วนของแบบคำสั่งที่ใช้ในการแก้ไขบางส่วนของแบบคำสั่งที่ใช้ในการคัดลอกแบบคำสั่งปรับแต่งแบบงาน การปรับแต่งแบบงานด้วยคำสั่งกริป การควบคุมการแสดงภาพนะครับนะ จุดประสงค์เชิงพฤติกรรมก็คือเธอต้องทำ หัวข้อข้างบนนะครับที่กล่าวมาให้ได้ทั้งหมด ได้ถูกต้องนะครับ รวมทั้ง ต้องแสดงพฤติกรรมในการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการ ปฏิบัติงาน ทำงานด้วยความมีวินัย ประณีตรอบคอบ ปลอดภัย มีคุณธรรมและจริยธรรมด้วยนะครับ ในหน่วยนี้กล่าวไว้ว่าครับ วัตถุหรือชิ้นงานที่ได้เขียนขึ้นในโปรแกรม AutoCAD อาจจะต้องมีการปรับปรุงแก้ไข เช่น การลบ การทำสำเนา การเคลื่อนย้ายและยืดหดวัตถุนะครับ ซึ่งคำสั่ง ในการแก้ไขปรับปรุงแบบก็จะแบ่งออกได้เป็น สาม ลักษณะคือ คำสั่งในการแก้ไขบางส่วนของแบบนะครับ คำสั่งที่ใช้ในการคัดลอกแบบ คำสั่งปรับแต่งแบบงาน นะครับคำสั่งเหล่านี้เมื่อใช้งานไปแล้วนะครับ จะบังคับให้ ผู้ใช้เลือกวัตถุที่ต้องการปรับปรุงแก้ไขโดยอัตโนมัตินะครับ นะการเลือกใช้คำสั่งที่เหมาะสมจะช่วยให้การเขียนแบบเนี่ยเป็นด้วยความเป็นไปด้วยความรวดเร็วและง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนการใช้คลิปปรับปรุงงานเนี่ยนะเป็นการ แก้ไขงานเล็กๆน้อยๆนอกจากนั้นการ ควบคุมการแสดงภาพคือการ zoom in zoom out เนี่ยนะครับ ให้เหมาะสมกับการเขียนแบบ จะทำให้งาน ออกมาได้รวดเร็วเช่นเดียวกันนะครับ รายละเอียดในส่วนแรกคือการเลือกส่วน ของแบบครับ select object นะครับ เป็นการกระทำเมื่อต้องการแก้ไขปรับปรุงแบบในบางส่วนหรือทุกส่วนของแบบครับ ให้ใช้คำสั่งเหล่านี้เช่น การลบเส้นตัดเส้น ยืดหดเส้น และ คำสั่งในการแก้ไขปรับปรุงแบบอีกหลายๆคำสั่งนะครับ นะ ที่บรรทัด Command Line เนี่ยจะปรากฏ ข้อความขึ้นมาว่า select object ซึ่งก็หมายถึงให้ผู้ใช้งาน คำสั่งเนี่ย เลือกแบบหรือส่วนที่ต้องการปรับปรุงแก้ไขนะครับ ในการเลือกส่วนของแบบที่มีก็มีวิธีการเลือกอยู่หลายแบบด้วยกัน ซึ่ง วิธีการเลือกวัตถุในโปรแกรมนี้ครับ ก็มีดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือ อันแรกคือต้องใช้คำสั่งในที่เป็น ในในโหมด modify tool ซะก่อนนะครับนะก็ ถ้าจะทดลองก็พิมพ์ที่บรรทัดคำสั่งว่า select ก็ได้ หรือถ้าจะใช้คำสั่งใน modify modify นี้ก็ได้นะครับ มาดูอันแรกครับ การเลือกโดยใช้เมาส์คลิกทีละเส้นนะครับ แล้วก็สามารถ นะครับ ใช้คำสั่งเนี่ย ในกลุ่ม modify เนี่ย มันก็จะเป็น นะครับ เปลี่ยนเป็น cursor หรือว่าเมาส์เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆครับ ให้เราเลือก วัตถุที่เราต้องการ ได้จะลบ จะ คัดลอกหรือ Copy เนี่ยได้หมดนะครับนะ หรือถ้าเรา ต้องการเลือกแบบ อื่นก็ได้ครับ เช่น นะครับเลือกแบบ Windows เราก็ทำการ นะครับ เลือก ครับเลือกแบบออกมานะครับ ได้นะครับ อ่า เช่นเราเขียนรูปมานะครับ อ่า เลือกรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะไรก็แล้วแต่นะครับวงกลมเนี่ยเลือกขึ้นมา ครับ นะอย่างนี้นะครับ อ่า เราก็เลือกแบบ Windows หรือ Crossing ก็ได้นะครับการเลือกแบบ Windows นะครับ เมื่อเรา ครับ นะครับเลือกอันใดหนึ่งครับอ่า Windows ก็คือแบบนี้ครับ วัตถุจะต้องอยู่ในกรอบเท่านั้นถึงจะถูกเลือกนะครับให้สังเกตจากว่าวัตถุที่ถูกเลือกจะเป็นเส้นประนั่นเองนะครับ อ่าอันนี้เราสามารถพิมพ์ล็อกไปเลยว่าเป็น Windows ครับ พิมพ์ W Enter นะครับ มันก็คือได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจะเป็น Windows หมดนะ หรือถ้าเป็นแบบ Crossing ครับ Crossing ครับ ก็คือ อ่าเมื่อเราจะลบนะครับ แล้วก็เลือกจาก ซ้ายไปขวาอย่างนี้นะครับนะวัตถุไม่จำเป็นต้องอยู่ในกรอบนะครับ เพียงแค่ถูกกรอบเนี่ยทับอยู่ ก็สามารถเลือกวัตถุนั้นได้แล้วนะครับนะ อันนี้ถ้าเราต้องการล็อกเราก็พิมพ์ C enter ครับ crossing ครับ C enter ครับ crossing นะครับ ก็มันจะเป็น crossing โดยอัตโนมัติทั้งสองอัน แต่ถ้าเลือก เราไม่เลือกอะไรเลย เราไม่พิมพ์อะไรเลยนะครับ แต่ถ้าเธอเลือกจากขวามาซ้ายจะเป็นแบบ Windows อย่างนี้นะครับ ถ้าซ้ายไปขวาจะเป็นแบบ crossing อย่างนี้นะครับ เรียกว่าการเลือกแบบ auto นะครับนะ การเลือกแบบ auto ทีนี้ นะครับ ถ้าเป็นแบบที่มีความยุ่งยากซับซ้อนครับนะ แบบที่มีความยุ่งยากซับซ้อนเราสามารถใช้การเลือกแบบ Windows Polygon ก็ได้หรือเป็นอ่า Crossing Polygon ก็ได้นะครับ ซึ่งแบบที่เราได้ทำการเขียนไว้แล้วนะครับ เราก็ดึงออกมานะครับ ดึงมา ดึงมานะครับ นะครับแบบหนึ่งเราดึงออกมาได้เลยนะครับแป๊บนึงนะครับอ่าเช่นอันนี้ก็ได้ครับ ของ Honda นะครับ เราจะเลือกอ่าบางส่วนเป็นอ่า Windows Polygon ก็ได้ครับ ก็สมมติเราจะ Copy ครับ Copy เสร็จแล้วอ่าแล้วก็พิมพ์ W P Enter อย่างนี้นะครับ มันก็ให้เราเลือกได้นะครับครับเลือกเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับอ่าส่วนที่อยู่ในกรอบจะถูกเลือกนะครับ ถ้าไม่อยู่ในกรอบก็จะไม่ถูกเลือกนะครับ แล้วคลิกขวาครับ แล้วก็ copy ไปอีกทีหนึ่งเห็นไหมครับ อันนี้คือส่วนที่เราเลือกออกมานะครับ ส่วนที่เราเลือกมา แต่ถ้าใช้อีกแบบหนึ่งคือ ซี พี Polygon ครับ ก็ผมจะ copy ครับ พิมพ์ ซี พี นะครับ ซี พี Enter มันก็จะเลือกมานะครับ นี่นี่ลักษณะนี้นะครับ ขวาครั้งครับ ก็เห็นไหมครับ เห็นว่าการเลือกแบบ crossing polygon เนี่ย จะได้วัตถุที่มากกว่านะครับครับ อันต่อไปครับ การเลือกแบบ fence การเลือกแบบ fence ก็จะคล้ายแบบ crossing polygon นะครับ คล้ายยังไงครับ ก็คือถ้าเราจะทำการ copy อย่างนี้นะครับ ก็ครับพิมพ์ F enter ครับ แล้วก็ลากเลยครับ ลากเส้นเลย เราจะ copy ส่วนไหน ส่วนที่ถูกเส้นลากผ่านก็จะถูกเลือกนะครับ อันไหนไม่ถูกลากผ่านก็จะไม่ถูกเลือกนะครับโอเคนะครับ อันนี้คือการใช้เฟ้นนะครับ โอเคครับ ถ้าต้องการเลือกทั้งหมดครับ เลือกทั้งหมด ก็ โอเคครับ สมมติต้องการ Copy หมด เลือกคำสั่ง Copy ก่อนครับ จากนั้นพิมพ์ A L L Enter ครับ แบบก็จะถูกเลือกทั้งหมดเลย อ่านี่ครับ นะ อันนี้บางส่วนของแบบถูกล็อกไว้นะครับ ก็ก็จะไม่ถูก Copy มาครับ ต้องต้องไปปลดล็อกก่อนนะตัวทีนะ อย่างเงี้ยนะครับ บางส่วนถูกปิดไว้ก็ถูกล็อกไว้นะครับ ก็จะไม่มานะครับ โอเคครับ ถ้า Copy อย่างเงี้ยนะครับ คลิกขวาเสร็จแล้วพิมพ์ A L L ครับ เออครับ มาหมดเลยนะครับ เนี่ยมาหมดเลย นะครับ โอเคครับ นี่แบบ all นะครับ ครับผม อ่ะมาดูคำสั่งที่ใช้ในการแก้ไขบางส่วนของแบบนะครับ ก็ จะเห็นว่า นะครับ ก็คือ คำสั่งในกลุ่ม modify นั่นเองนะครับ modify แต่ครูจะเลือกมาเฉพาะคำสั่งที่ว่า ใช้แก้ไขบางส่วนเท่านั้นนะครับนะ อ่าก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำสั่งลบตัดต่ออะไรต่างๆของวัตถุหรือชิ้นงานนะครับ มาดูคำสั่งแรกครับ การลบเส้นด้วยคำสั่ง erase นะครับสั่ง erase นะครับ ก็คือลบวัตถุนั่นเอง เมื่อเราเลือกที่เมนูบาร์หรือ ที่ toolbar menu bar หรือพิมพ์เอา enter ครับ เธอก็เลือกวัตถุนะ มันจะเปลี่ยนเมาส์เธอจะเปลี่ยนเป็นสี่เหลี่ยม เธอก็เลือกวัตถุต่างๆ ที่เธอต้องการลบได้เลยนะครับ นะ ครับเช่นอย่างนี้นะครับ เธอจะลบอะไรครับ เธอก็ คลิกไปนะครับ เธอจะลบตัวนี้ ตัวนี้ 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 ตัวนี้ก็ได้นะครับ ลบได้เลยนะครับ อ่านี่คือ เลือกวัตถุได้เลยนะครับนะ โอเคครับ ต่อไปครับคำสั่ง trim ครับ คำสั่ง trim ครับ คำสั่ง trim คือคำสั่งอะไรครับ ก็คือคำสั่งที่การตัดเส้นนั่นเองนะครับในหัวข้อนี้คือการตัดเส้นด้วยคำสั่ง trim ครับ จะอยู่ในเมนู modify เช่นเดียวกันครับ หรือไปเลือกที่ toolbar นะครับ ก็ได้ ไปเลือกที่ อะไรครับ menu bar ก็ได้หรือพิมพ์ tr enter ก็ได้ครับโอเคครับ ว่ากูสร้างวงกลมมา สามวงครับ ครูจะให้วงกลม อันบนเนี่ยอยู่บนสุดนะครับครูก็คลิก หรือพิมพ์ ที อาร์ Enter ก็ได้แล้วก็ครอบครับครอบแล้วเสร็จแล้วคลิกขวาครับแล้วเสร็จแล้วก็ตัดเส้นที่ไม่ต้องการออก ครับ จะให้เส้นวงกลมไหนอยู่บนก็ต้องตัดเส้นนั้นออกนะครับ เส้นที่ไม่ต้องการออกนี่คือคำสั่ง trim นะครับ อ่า โอเคครับทีนี้การตัดเส้นนะครับบางทีเนี่ย มันไม่ได้ตัดกันจริงๆก็คือเสมือนก็จะตัดเราก็ต้อง นะครับดูด้วยว่าเส้นมัน พาดผ่านหรือจะตัดถึงกันหรือไม่ครับอ่าดูกันอาจจะสร้างเส้นขึ้นมา ใหม่นะครับ นี่เป็นต้นนะครับ เห็นว่าเส้นเนี่ยมันไม่ได้ตัดกันเลยนะครับแต่ว่าเราสามารถ ตัดมันได้โดยคำสั่ง trim ครับโดย วิธีการนี้จะเรียกว่า edge extend ครับก็คลิก มาเสร็จแล้วครอบไปก่อนนะครับ ครอบเสร็จแล้วคลิกขวาครับเสร็จแล้วจะเห็นว่ามีคำสั่งย่อยว่า edge อยู่คำสั่งหนึ่งเพื่อพิมพ์ e enter ไป แล้วพิมพ์ e enter อีกครั้งหนึ่งคือ extend ครับจากนั้นเธอก็ ตัดเลยครับเธอจะตัดอันไหนอย่างเช่นตัดอันนี้ อ่ะตัดอันนี้ หรือตัดอันนี้ก็ได้นะครับอันนี้คือเสมือนว่าตัดจริงแต่ไม่ได้ตัดจริงนะครับนะ ต่อไปครับ ถ้าเราสร้าง ตารางขึ้นมานะครับเราสามารถตัดตามยาวได้โดยคำสั่ง fence นะครับ สร้างขึ้นมาก่อน ครับ ครับผมแล้วก็ offset ไปสัก สองหน่วยก็แล้วกันเนาะ สองหน่วยน่าจะพอนี่ ครับ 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 offset ไป จน พอใจหรือว่าเราได้ตารางที่พอที่ต้องการแล้วนะครับ อ่ะจากนั้นเราก็มาตัดเส้นที่ เหลือออกด้วยคำสั่ง trim ครับจากนั้นพิมพ์ fence ครับ F enter ครับ fence เนี่ยจะใช้ได้ทีละสองตำแหน่งหรือสองจุดเท่านั้นอย่างนี้นะครับ อ่าโทษทีลืมครอบไปก่อน ครอบก่อนนะครับเสร็จแล้วคลิกขวาถึงมาเลือก fence ได้นะครับ ได้ทีละสองตำแหน่งนะครับจุดจุดอย่างนี้นะครับ อ่าทีนี้ถ้าเราจะไม่ใช้ fence ก็ได้ครับเราเงี้ยครอบไปปุ๊บแล้วก็ลูดเลยลูดตัดได้เลยอย่างนี้ก็ได้นะครับนะ โอเคนะครับ อ่ะ ต่อไปครับคำสั่ง extend ก็คือการต่อเส้นหรือพูดง่ายๆว่าการต่อเส้นด้วยคำสั่ง extend เนี่ยเราต้องมีเป้าหมายของเส้นก่อน เราถึงจะให้ อ่ะอีกเส้นหนึ่งเนี่ยพุ่งไปชนมันนะครับ ก็ อ่ะ กูสร้าง วงกลมวงหนึ่งครับกู ลบเส้นนี้ออกครับกูต้องการให้เส้นเนี่ยวิ่งมาชนเป้าหมายคือจุดนี้นะครับ ก็ คลิกที่ extend นะครับ เลือก วัตถุเป้าหมายครับ เสร็จแล้วคลิกขวา แล้วคลิกซ้ายครับ คลิกซ้าย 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 ครับ ก็จะได้ นะครับ เส้นที่ พุ่งชนเป้าหมายหรือการยืดเส้นนั่นเองนะครับ ครับ ครับ ต่อไปครับ เส้นที่เสมือนกันว่าจะตัด จะตัดก็คือเส้นนี้นะครับ จะตัดกันหรือจะชนกันนะครับ อ่ะสมมติว่า อ่ะเส้นนี้ก็ได้ เส้นนี้ก็ได้นะครับ อ่ะครูใช้คำสั่ง extend ครับ นะแบบ edge extend จากนั้นครูก็ครอบนี่เลยครับ แล้วคลิกขวา พิมพ์ e enter แล้วก็ e enter ครับ อ่ะจากนั้นก็ คลิกเส้นได้เลยครับ อ่าคลิกเส้นได้เลย อันนี้ก็คลิกเส้นได้เลย อันนี้ก็คลิกได้เลยนะครับมันก็จะชนเลย ถ้ามันไม่มีก็มันจะไม่ชนนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ นี่คือ edge extend แบบของคำสั่ง extend นะครับ นะ ต่อไปครับคำสั่ง chamfer ครับ คำสั่ง chamfer เนี่ย จะ อ่า เหมือนกับตอนที่เราเขียนคำสั่ง rectangle ใช่ไหมครับ มันจะมีการปาดมุมแบบมุมตัด แล้วก็ปาดมุมแบบมุมมน chamfer คือการปาดมุมแบบมุมตัดนั่นเอง ก็ การเรียกใช้คำสั่งก็คลิกที่ toolbar หรือไปที่ menu bar modify chamfer หรือก็พิมพ์ chamfer เลยนะครับ ก็เราสามารถ ทำคำสั่งนี้ได้นะครับ ก็ วาดเส้นขึ้นมาก่อนครับ วาดรูปขึ้นมาก่อน ครับ อ่ะ ลอง copy ไปหลายๆอันนะครับ ลอง ครับ จากนั้นเราก็ไปที่อะไรครับคำสั่ง chamfer ครับ แล้วก็ ตั้งค่า distance คือ ช่วงที่จะตัด เท่าไหร่นะครับ ตัดข้างละสิบ กับสิบนะครับ ไม่รู้นี้รูปใหญ่เปล่า ถ้าใหญ่มันก็ตัดตัดมาก อันใหญ่ไปนะครับ ก็ ปรับค่าใหม่สัก อ่า distance เป็นข้างละหนึ่งพอครับหนึ่ง หนึ่งกับหนึ่งนะครับ ก็คลิก ครับ ก็จะตัดไป ด้านละหนึ่งด้านละหนึ่งอย่างนี้นะครับ ด้านละหนึ่ง เห็นไหมครับ อ่า นี่คือคำสั่ง chamfer ครับ ในกรณีที่เป็นรูปที่เกิดจากคำสั่ง rectangle นะครับนะมันจะเป็นชิ้นเดียวกันในลักษณะนี้นะครับ อ่าเราสามารถปาดมุมทีเดียวได้เลยทั้งสี่มุมนะครับ ก็คลิกตัวนี้ครับ จากนั้นเลือกคำสั่ง polyline ครับ พิมพ์ P enter แล้วก็เลือกวัตถุตัวนี้เลยนะครับ เห็นว่า มัน ปาดเราทั้งสี่มุมเลยนะครับนะ ครับ นี่คือคำสั่ง chamfer ครับ ต่อไปครับ อ่าเราสามารถ chamfer ได้โดยการกำหนดระยะ แล้วก็มุมก็ได้นะครับนะทำไงครับก็ แล้วก็ไปที่ อ่า ตัวนี้ครับ chamfer เหมือนเดิมครับ พิมพ์ อ่าเอาเอาแบบไม่เท่ากันก่อนกันไม่เท่ากันก็คือ D enter ครับอ่าเป็นหนึ่งกับสองครับอ่าไม่เท่ากันไม่ตัดแบบไม่เท่ากันนะครับ อ่ามันก็จะปาดไม่เท่ากัน ระยะไม่เท่ากันนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ อ่าโอเคนะครับ แต่ถ้าต้องการ อ่าอ่าใส่มุมนะครับ ก็อีกแบบหนึ่ง เธอต้องคลิกไปครับ แล้วก็พิมพ์ A enter ครับ ใส่ระยะเช่น สอง แล้วก็มุมครับ มุม หกสิบ อย่างนี้นะครับ ก็ สอง มุม หกสิบ อ่านี่คือ สอง มุม หกสิบ สอง ตรงไหน สอง คือตรงนี้ ตรงนี้ครับ สอง มุม หกสิบ ก็คือตรงไหนครับ ตรงนี้นี่เอง อ่าเห็นไหมครับ นี่ก็คือทำได้ทั้งหมดเลยนะครับนะ นะครับ ทำได้ทั้งอันเลย สองมุมหกสิบนะครับ โอเคครับ อ่า อันนี้ตัดไม่เท่ากันนะครับอ่า ต่อไปครับ fillet fillet ก็คือปาดมุมมุมมน มุมมนก็ได้หมดทั้งมุมแหลมมุมป้านมุม ตั้งฉากเนี่ยก็สามารถปาดได้ครับ เช่นเดียวกันก็ไปที่ fillet ครับ จากนั้นไปตั้งค่ารัศมีก่อนอ่ารัศมีมันครับสองหน่วยพอนะครับ แล้วก็ปาดมุมได้เลยครับ อ่าเห็นไหมครับ ปาดมุมได้เลย แต่ถ้าเป็นรูปที่เกิดจากคำสั่ง rectangle คือเป็นชิ้นเดียวกันอย่างนี้นะครับ เราต้องใช้อีกอันหนึ่งครับ คือใช้ polygon พิมพ์ P enter ครับ เราก็สามารถปาดมุมได้ทีเดียวเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่คำสั่งก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ครับ ต่อไปครับคำสั่งเบรก คำสั่งเบรกคือแยกวัตถุออกเป็นสองส่วนครับ มีอยู่สองแบบคือเบรกธรรมดากับ break at point นะครับ break at point เนี่ยจะตัดเส้นออกเป็นสองส่วนโดยที่ ไม่มีส่วนใดที่หายไปนะครับ แต่ถ้าเบรกธรรมดาเนี่ยจะมีส่วนที่หายไปครับอลองดูครับ อ่า เลือกเส้นตรงนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวตัดเส้นออกเป็นสองส่วนครับครูก็เลือก break at point เลือก เส้นก่อนแล้วเลือกจุดที่ต้องการต้องการตัดนะครับ เห็นว่าตอนนี้เส้นแบ่งออกเป็นสองเส้นแล้วนะครับนะ ใช้กับวงกลมได้ไหม break at point ไม่ได้นะครับวงกลมไม่ได้ นะครับ ใช้กับส่วนของวงกลมได้ไหมก็ไม่ได้อ่าก็ได้อันนี้ได้นะครับ ถ้ามีเป็นแบบนี้ได้นะครับ แต่ถ้าวงกลมเลยมันจะไม่ยอมตัดให้นะครับนะ อ๋อไม่ได้ ไม่น่าจะได้นะโทษทีครูครูคลิกผิดไปนะครับ นะ อ่า break at point ไม่น่าจะใช้กับนี้ได้นะครับ ไม่ใช้ใช้ได้นี่ว่า อ่าใช้ได้นะครับเห็นไหมตอนนี้บอกบอกแบ่งออกเป็นสองเส้นแล้วนะครับนะ อันนี้ถ้าเป็นเบรกธรรมดาคือนี้จะมีส่วนของเส้นที่หายไปใช่ไหมครับ ส่วนของเส้นที่หายไป นะครับ นะต่างกันนะครับ ต่างกันกับ break at point นะครับ นะอ่าเวลาเลือกก็เลือกที่ toolbar เลยนะครับคำสั่งเบรก ครับ นะ ต่อไปครับการแยกวัตถุด้วยคำสั่ง explode นะครับ กรณีที่ เราเจอ บล็อก หรือ dimension หรือ polyline บางบางทีเราต้องการที่จะระเบิดมันออกนะครับ เราก็ต้องใช้ คำสั่ง อะไรครับ อ่า explode ครับคือตัวนี้ ต้องการระเบิดมันออกเช่นนี้ครับระเบิดออก เห็นว่าตัวนี้เป็นคนละชิ้นส่วนกันแล้ว ตอนแรกเป็นชิ้นส่วนเดียวกันนะครับนะ เช่นเดียวกันอันนี้เป็นคนละชิ้นส่วนครับ พอเราระเบิดปุ๊บ มันก็เป็นคนละชิ้นส่วนเลยนะครับ หรือเป็นบล็อกนะครับ เป็นบล็อกเช่นเก้าอี้ตัวนี้เป็นบล็อก อ่ะครู copy มานะครับ เราสามารถระเบิดตัวนี้ได้นะครับ ให้เป็นคนละชิ้นส่วนกันนะครับ ก็ explode เลยแล้วครอบอ่ะ เสร็จแล้วก็ นะไปในนี้เลยนะครับนะ เห็นไหมครับ อันนี้ คำสั่ง แก้ไขปรับปรุงบางส่วนของแบบก็หมดแค่นี้ครับเอาพัก ห้องน้ำสักสิบนาทีนะครับ